มาค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ มาทานผัดกะเพรานะคะหากะเพราหมูนั่นเองนะคะเพื่อนๆค่ะกับไข่ดาวจ้านะคะ วันนี้คุณลูกทำให้ค่ะพ่อยายนะคะทำงานค่ะรีดผ้าจ้าทุกคนค่ะนะคะ ลูกเลยผัดกะเพราเผื่อแล้วก็ทำเผื่อลูกเผื่อเผื่อแม่ด้วยนะคะ อืมอร่อยจ้าอร่อยนะคะอืม ทุกคนจ้า ไม่ <coughs> เยอะเกินนะคะ กะเพราเยอะเกิน อืม มีไข่ดาวด้วยค่ะ อืมข้าวเยอะ อืม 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 มาค่ะทุกคนค่ะนะคะมาทานด้วยกันกะเพราไข่ดาวนะคะบ้านเพื่อนๆทานกับอะไรกันบ้างคะ อืม วันนี้นะคะยายแหม่มเมนะคะ กะเพรานะคะทุกคนค่ะ กะเพราร้อนๆข้าวสวยร้อนๆนะคะ อืม <coughs> มากันมากันกัน วันนี้นะคะลูกทำให้ทาน เผ็ดเหมือนกันค่ะเผ็ดเผ็ดเหมือนกัน อืม อือหือ ทุกคนว่าใจจะทานหมดไหมเนี่ย ลูกผัดกะเพราเยอะเกินนะคะแต่ว่าสักเล็กน้อยพอพอ เพราะยายนะ กินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ กินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อืมกะเพราเหลือเลยอืม นะ อืม อืม ไข่ดาวกำลังอร่อย เป็นยางมะตูม อืม
พริกก็พริกบ้านเราเองค่ะพริกขี้หนูบ้านเรานะคะไม่เราไม่ได้ซื้อ พริกของเราเอง เผ็ดได้ใจเลย วันนี้นะคะยายแหม่มพามาทานข้าวกับ ผัดกะเพราฝีมือคุณลูกค่ะนะคะวันนี้นะคะแซ่บแซ่บ